ทูตกีฬา ทัดดาวนึกแจ้ง สานสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่น สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ สถานกงสุลใหญ่ณนครโอซาก้า โดยนายกิตตันคณารัตน์นะครับ กงสุลใหญ่ณนครโอซาก้า ได้ให้การต้อนรับน้องแนนทัดดาวนึกแจ้ง นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่ประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์วีลีกที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ กับสโมสร JT มาเวลัส พร้อมสอบถามถึงการปรับตัวและความเป็นอยู่ในประเทศญี่ปุ่นด้วย ซึ่งทางแฟนเพจของสถานกงสุลใหญ่ณนครโอซาก้านะครับ ได้โพสต์ประชาสัมพันธ์ข้อความและภาพบรรยากาศที่แนนทัดดาว ได้เข้าพบนายกิตตันคณารัตน์กงสุลใหญ่พร้อมมอบเสื้อที่ระลึกโดยมีข้อความดังนี้นะครับ วันที่ 3 มีนาคม 2564 นายกิตตันคณารัตน์กงสุลใหญ่ณนครโอซาก้า ให้การต้อนรับนางสาวทัดดาวนึกแจ้ง นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสังกัดสโมสร JT มาเวลัสของญี่ปุ่นและคณะ กงสุลใหญ่กล่าวแสดงความยินดีกับสโมสร JT มาเวลัสและนางสาวทัดดาว ที่ประสบความสำเร็จสามารถคว้าแชมป์ในวีลีกดิวิชั่น 1 ฤดูกาล 2020-21 ของประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2564 และได้สอบถามเกี่ยวกับการปรับตัวชีวิตความเป็นอยู่ และการฝึกซ้อมในญี่ปุ่น การเข้าร่วมสโมสร JT มาเวลัสของนางสาวทัดดาว ได้ช่วยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย และทำให้คนญี่ปุ่นสนใจ และรู้จักนักกีฬาไทยมากขึ้น รวมทั้งทำให้นักกีฬาและทีมสโมสรของญี่ปุ่น เป็นที่รู้จักของคนไทยเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน เปรียบเสมือนเป็นทูตกีฬาส่งเสริมความสัมพันธ์ ระหว่างไทยญี่ปุ่น สถานกงสุลใหญ่ขอเป็นกำลังใจ และพร้อมสนับสนุนนักกีฬาไทยที่มาสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในญี่ปุ่น นางสาวทัดดาวนึกแจ้งตำแหน่ง Middle Blocker เดิมสังกัดสโมสรวอลเลย์บอลขอนแก่นสตาร์ VC เข้าร่วมเล่นให้กับสโมสร JT มาเวลัสเมื่อเดือนตุลาคม 2563 เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงชาวไทยคนที่ 3 ของสโมสร ต่อจากนางสาวออนุมาสิทธิรักษ์และนางสาวแก้วกัลยากมุลธลานะครับ อันนี้ก็เป็นประกาศของกงสุลใหญ่นะครับสำหรับแนนทัดดาวนึกแจ้งจะมีโปรแกรมการแข่งขันในศึก V Cup นะครับ 2021 ให้กับสโมสร JT มาเวลัสนะครับ ซึ่งจะพบกับฮิซามิสึสปริงในวันที่ 20 มีนาคม 2564 เวลา 11 นาฬิกานะครับ ก็คอยเชียร์ให้กำลังใจเธอด้วยนะครับสำหรับน้องแนนทัดดาวนึกแจ้งที่ไปสร้างชื่อเสียง ให้กับประเทศไทยในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็สำหรับข่าวอัปเดตมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวช่างยอดจะมาอัปเดตข่าวให้ทุกคนได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ